สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์เขาป่าเก่าอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้เฮาสิเอาเห็ดขาลายไปนำก่อนนี่ ดอกใหญ่ๆอวบๆ อุ้ยเห็ดเผิ่งหวานตัวบัดใดบ่ ว่ามันเห็ดขาลายบ่แม่นพี่น้องอ่ะจ้ะเก็บเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ได้มาเมื่อวานนี่จ้ะเมื่อวานไปแล่นนำเห็ดเหลือง นี่ค่ะ ว้าย นี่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 แตกมุยุมะยะอยู่ นี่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  พี่น้อง นี่ นี่จ้ะนี่จ้ะ สุดยอดสุดยอดอยู่หมองที่เฮาเอาสามดอกใหญ่ๆมื้อนั่นล่ะค่ะ นี่ ว้าย เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมงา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 ม นี่ เยอะสุดยอดเลย ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยว อึด โอ้ เน่าแล้ว ถือฝนโอ้ยพี่น้อง นี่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  นี่นี่นี่เก็บไปนำเลยค่ะ เก็บไปนำเลย สาวกาฬสินธุ์บ่มามือเดียว เบิ่งแล้วขึ้น บักหลายดอก หนึ่งดอกนี่ พี่ นี่จ้า เห็นบ่ สองดอกหมู่บ้านบ่มากค่ะหมู่อุ๊ยขาด โอ้ย หมู่บ้านไปแล่นน้ำเห็ดเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี่อวบๆเลยพี่น้องเห็นบ่เห็นน่ะ ฟาด มองเดียวนะคะ นี่เห็นบ่ สุดยอด ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ย สุดยอดอีหลี นี่ คุณนะคะ อุ้ย นิ่ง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 นี่จ้าดอกหนึ่ง อุ้ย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 โทษโทษโทษกระเป๋าโดนอันนี้ นี่จะดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่งามๆเลย อุ้ยโทษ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  โอ้ย นั่นเห็นบ่ งาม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 อุ้ยนั่นอันหนึ่งกำลังขึ้น นี่จ้ะ นี่ นี่อันหนึ่ง อู้อันนี้สาวกาฬสินธุ์เหยียบ เบิ่งดูล่ะ สาวกาฬสินธุ์เหยียบแล้ว ซุ่มหนึ่ง ว้ายคุณน่ะ สามดอก สามดอกจ้ะพี่น้อง ดอกนี่ อู้ยดอกนี่ เฒ่าแล้วได้ตะขา ดอกมันได้บ่เดี๋ยวเบิ่งก่อน ดอกบ่เอาดอกค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ใหม่ๆอยู่ เสียนดิน เฮ้ยเสียนดิน อืม อืม นี่ค่ะ อุ้ยเจ้าของเพิ่น <laughs> ถุงมือก็เอามาอยู่หันบ่ใส่ฟ้าว ฟ้าวน้ำเห็ด นี่จะหักเอาเลย อืม นี่จ้ะ นี่นี่นี่ เบิ่งพี่น้อง สวยประหาร ย่างสวยเลยแต่ว่า สามารถขาคนได้นะคะ เจออีกแล้ว นั่นจ้ะ อู้ยจนเฒ่าถิ่ม แต่เหิงนี่ พุ่นน่ะ สามดอกสี่ดอก ห้าดอกพี่น้อง นี่จ้ะอันหนึ่ง นาน นี่จ้ะอันหนึ่ง ปาด <coughs> เดี๋ยว ดอกนี่ขนาดมาสุมืออยู่ ยังปล่อยให้แล้วเถาถิ่มได้อยู่นะคะ นี่ดอกนี่ สาวกาฬสินธุ์นั่น มาสุมืออยู่นี่ค่ะ เห็นบ่นั่นค่ะ เอา อุ้ยแม่นอีก นี่ อันนี้ก็แม่นค่ะพี่น้อง นี่ หนึ่งดอก นี่ อุ้ยเจ้าของเพิ่นถือมือข่อย นี่ก็แม่นค่ะ อุ้ย สองดอก อันนี้ก็แม่นค่ะนี่ นานพุ่นนะ เดี๋ยวเราจะไปตัดขาบ้านเนาะจ้ะเพราะว่ายุ่งหลาย สาวกาฬสินธุ์จะไปตัดขาบ้านพุ่นนะ งามๆพี่น้องงามๆโอ้ย นี่ โอ้ยดอกน้อยๆน่ารัก นี่จ้าอีกสองดอกพี่น้อง อีกสองดอกนี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ สามดอก ดอกนี้บ่เอานะคะเพราะว่าเฒ่าแล้ว เพราะว่าบานแห้งแล้ว นี่ ขาที่จริงขาได้อยู่แต่ว่าเฮาบ่เอาค่ะ นี่ให้เบิ่งเป็นความงาม นี่ จ้า อุ้ย ขึ้นสู่มือเลยว่ะ ขาลายงามๆจ้ะ เจอแล้วโอ้ยเจ้าของเพิ่น <laughs> เบิ่งห้อยสาวกาฬสินธุ์ตัดขาไว้ <laughs> นี่ มาสุมือได้สุมือปลานี่สุดยอดอีหลีว่ะ ปลาขางบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นอีก อุ้ยพุ่นอันหนึง นั่น พุ่นน่ะ นี่จ้า นี่ มีอีกบ่ อุ้ยนี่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  อุ้ยนี่นี่ ย่างไก่ ย่างไก่พี่น้องย่างไก่ นี่จ้ะ นั่น นี่อันหนึง มาเป็นโอ้ยอันนี้บ่ได้การแล้ว มาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ เก็บซุมืออยู่นี่แหละที่เห็นคลิปหลายๆหลายๆนะ เก็บอยู่ป่าโอ้ยเลี้ยวไปก็เห็นอีก โอ้ยได้บ่ดอกนี่อื้อหักเอาลวด อือ อุ้ยเหลียวมาเห็นอีกสองดอกสามดอกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง เมื่อวานสาวกาฬสินธุ์บ่มานะเมื่อวานไปเก็บเห็ดเหลืองค่ะ นี่ เห็ดเหลืองก็บ่อันนี้ดอกบ่งามดอก เห็ดเหลืองอัน นี่จ้ะ พัน <coughs> นานเจ้าของเพิ่น ฝนตกแห้งมาดี เจ้าของ เพิ่นน่ะ นี่ นี่ โอ้ยจักหมดจักแม่งกินแล้ว นี่ นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เจออีกแล้วอุ้ยพี่ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ นั่น อันซุมนี้บ่ได้ขายดอกจ้ะมันบ่งาม เอาไปกินเอง โอ้ยเมื่อวานก่อนนี่ว่าบ่พอเนาะค่ะ ดอกนี่ คุณน่ะ แข็งปักปักเลยพี่น้อง เบิ่งกันเด้อ ว้ายเจ้าของ เจ้าของมาอีกแล้ว ออกมา นี่ คุณน่ะเจ้าของโอ้ย อุ้ยเห็นอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยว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  นี่จ้ะ นาน นี่ ว้าย ว้าย <laughs> เปิดไปทางใดกับพ่อ โอ้ยดอกนี่บ่ได้กะโอ้ยนี่อันหนึ่ง พี่น้อง นี่อันหนึ่งจ้ะ นี่ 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 อันนี้แม่บ่เอาดอกนะ หนึ่งอยู่ใกล้ๆเฮานี่พี่น้อง โอ้ยป่าเก่าป่าเดิม เพิ่มเติมคือเยอะอีกแล้ว นี่ นั่น วาย <laughs> หอยมานายแถวบ้านนี่ นี่ เนาะค่ะ มีอีกอยู่พุ่นน่ะป๊าด ดอกนี่ ขึ้นเด้อเหิงนี่ นี่ โอ้ยได้อยู่ นั่น ไปเอาอันเพิงออกเนาะพี่น้อง ได้อยู่จ้ะ นี่ อุ้ยพุ่นดอกหนึ่ง เจ้าเห็นบ่ นั่น ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ สุดยอดสุดยอด นั่นเห็นบ่ได้อยู่ อืม ตัวน่ะตัวเล็กตัวน้อยเล่ากันหลาย นั่น โอ้ยบักหลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ค่อยหันไปค่อยตกใจเลยบักหลายดอกพูนน่ะพูนน่ะพี่น้องพูนน่ะพูนน่ะ พูนน่ะ พี่นะคะ เดี๋ยวจะดอกหนึ่ง หาไปหามาพออีหลีพี่น้องเบิ่งนะ อยู่ข้างๆกันเลยใครตัวบ่เหยียบ นี่จ้ะ นี่ ลุกขึ้นมากับพ่ออีกแล้วโอ๊ย <laughs> ว่าสิย่างหนี พ่ออีกแล้วพี่น้อง นี่จ้ะกำลังขึ้นแม่ป้านี่ เออ มันกำลังขึ้น นั่น นี่จ้ะสามดอก น่ารักน่ารักเลย สิเอาดอก ซุ่มนั่นเนาะพี่น้อง อุ้ย สาวกาฬสินธุ์เอามอไซค์มาเด้มื้อนี้ โอ้ยสาวกาฬสินธุ์ย่างเหยียบพี่น้อง เบิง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  นี่ ข่อยย่างเหยียบเพราะว่าข่อยย่างไปหนีว่างหันเนี่ย ข่อยก็เที่ยวเหยียบแต่เห็ดข่อยก็จักว่าเป็นแนวใด <laughs> นี่จ้ะ นี่พี่น้องเบิ่งดู ใส่เบิ่งใส่เบิ่ง มันต้องเบิ่งดีๆเนาะมัน คือกันกับอันนี้โพดนี่ นี่ อันนี้มันบานแล้ว บานแต่ว่าก็ได้อยู่เด้ เอาดอกมันก็เอาอันขามัน นี่ พี่น้อง เมื่อย <laughs> เฮ็ดหลายมือนี่ สาวกาฬสินธุ์นั่น ว่าสิมาว่ามันมันสิบ่ออกมาเล่นๆเพราะบ่เหงาว่าซั่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆได้มื้อนี่แข็งโปกๆเลยแบบว่า ให้พี่น้องเบิ่งกัน พุ่นน่ะค่ะ นี่เห็นบ่เฮาเสียเมื่อตัดขาบ้านเนาะจ้ะเพราะว่ายุงหลายหลายมื้อเจ้าเบิ่ง มื้อเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ เรากัดข่อย โอเคจ้ะ จังใดกะ มื้ออื่นทำงานแล้วจ้ะ กะสิหาเวลามาเก็บคือเก่าเนาะพี่น้องคนเคยเก็บ บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีจ้า